J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะมาสอนเด็กๆในรูปแบบออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนวิชาบูรณาการนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้วิชาบูรณาการกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิชาบูรณาการวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ประเทศสมาชิกอาเซียน รวมทั้งหมดนี้ สิบ ประเทศนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปเราไปรู้จัก สิบ ประเทศในอาเซียนของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียนของเรานะคะเด็กๆเรามารู้จักธงชาติของแต่ละประเทศกันนะคะ อ่ะรูปภาพนี้นะคะเด็กๆเป็นธงชาติของอาเซียนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนนั่นเอง ก็คือเป็นธงชาติ มีสัญลักษณ์คือต้นข้าวสีเหลือง สิบ ต้น มัดรวมกัน นั่นหมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อเป็นมิตรภาพและความเป็นหนึ่งใจเดียวกันนั่นเอง อ่ะให้เด็กจำสีของธงชาติไว้นะคะ อ่ะต่อไปเราไปรู้จักประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ อันนี้คือประเทศอะไรคะเด็กๆ อ่าใช่แล้วค่ะ อันนี้คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ ธงชาติก็จะมีสีแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็อ่ะจำเพื่อว่าให้เด็กๆไปทำในใบงานด้วยนะคะ ธงชาติประเทศไทย แล้วก็การแต่งตัวของประเทศไทยก็จะประมาณนี้นะคะ ไปรู้จักประเทศต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้คือประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์นะคะ ธงชาติเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนการแต่งกายก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเราไปรู้จักประเทศต่อไปนะคะ นั่นคือประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะสำหรับธงชาติประเทศเวียดนามก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ส่วนการแต่งกายของประเทศเวียดนามก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตธงชาติและการแต่งกายของแต่ละประเทศนะคะ เราไปรู้จักประเทศต่อไปนะคะเด็กๆ นั่นคือประเทศบรูไนนั่นเอง ให้เด็กๆสังเกตสีของธงชาตินะคะ ธงชาติประเทศบรูไนเขามีสีอะไร การแต่งกายของเขาก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เรามารู้จักประเทศต่อไปนะคะ นั่นคือประเทศลาวนั่นเองธงชาติของประเทศลาว เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีแบบนี้ ส่วนการแต่งกายของประเทศลาวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะเด็กๆมารู้จักประเทศต่อไปเลยนะคะ นั่นคือประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นะคะ เขาก็จะมีธงชาติลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ส่วนการแต่งกายก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ มารู้จักประเทศต่อไปนั่นคือประเทศเมียนมานั่นเองนะคะ เมียนมาธงชาติของเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็สีแบบนี้นะคะ แล้วก็การแต่งกายของเขาก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่ะต่อไปนะคะ เรามารู้จักประเทศต่อไปนะคะ นั่นคือประเทศมาเลเซียนั่นเอง ประเทศมาเลเซียนะคะ ธงชาติของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะมีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วสีของธงชาติก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตการแต่งกายและก็ธงชาติของประเทศต่างๆด้วยนะคะ อ่ะมารู้จักประเทศต่อไปนั่นคือประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชานะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนสีของธงชาติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การแต่งกายของประเทศกัมพูชาก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่ะมารู้จักประเทศต่อไปนะคะ นั่นคือประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียนะคะ การแต่งกายก็จะประมาณนี้ และก็ธงชาติของเขาก็จะมีสีแบบนี้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเด็กๆได้รู้จักประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศแล้ว รู้จักสีของธงชาติทั้งสิบประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการบ้านในใบงานของเรากันนะคะเด็กๆ ค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ จะเป็นวิชาบูรณาการนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใต้ภาพ และระบายสีให้สวยงาม แล้วหัดอ่านนะคะ ค่ะเด็กๆเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูรูปภาพที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าอะไรลงไปคะ ใช่แล้วค่ะ เขาคือธงชาติอะไรคะเด็ก ธงชาติอาเซียนนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำในช่องเขียนว่าธงชาติอาเซียนนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อประเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆไประบายสีนั่นเองนะคะเด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูรุ้งหนึ่งครั้งนะคะ ธงชาติอาเซียน จากนั้นเด็กๆไประบายสีกันนะคะ สำหรับธงชาติอาเซียนนะคะ สีของเขาก็จะมีสีน้ำเงิน แดง แล้วก็เหลืองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามนี้เลยนะคะเด็กๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะเด็กๆสามารถชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ ต่อไปเป็นประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทย เด็กๆเขียนเขียนคำว่าประเทศไทยในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างก่อนนะคะ เหมือนที่ครูรุ้งได้แสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ประเทศไทยเด็กๆก็เขียนลงไป เมื่อเด็กๆเขียนคำว่าประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆไปทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไประบายสีธงชาติไทยของเรานั่นเอง ธงชาติไทยของเรานะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ ก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆระบายให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีธงชาติไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็มาอ่านด้วยนะคะเด็กๆอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ประเทศไทย ให้เด็กๆระบายสีไปเลยนะคะ มาดูประเทศต่อไปนะคะธงชาติแบบนี้เป็นประเทศอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าประเทศสิงคโปร์ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะเขียนกันเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆไปทำอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆไประบายสีธงชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีของธงชาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ มาฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่ามาฝึกอ่านกันนะคะ ประเทศสิงคโปร์ไปดูกันต่อเลยนะคะ ต่อไปประเทศอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จำได้ไหมคะเด็กๆ เป็นประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียสีของธงชาติเขาเป็นสีอะไรคะเด็กๆไปดูกันนะคะ สีของธงชาติเขาก็จะเป็นสีแดงขาว แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นให้เด็กๆมาอ่านคำอ่านชื่อของประเทศด้านล่างด้วยนะคะเด็กๆอ่านดังๆเลยค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย ไปดูประเทศต่อไปนะคะ เอ อันนี้ประเทศอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นประเทศลาว ให้เด็กๆนะคะ เขียน อ่า ชื่อของประเทศอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ อ่า เด็กๆไปเขียนแล้วก็อ่านนะคะ ประเทศลาว ประเทศลาว จากนั้นเด็กๆก็ไประบายสีธงชาติของประเทศลาวนะคะ สีของเขาก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆมาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ เด็กๆ อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ประเทศลาว ประเทศลาว เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นประเทศอะไรคะเด็กๆ เอ เด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง ให้เด็กๆเขียนคำว่าประเทศฟิลิปปินส์ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆไปทำอะไรคะ อ่า ให้ไประบายสีของธงชาติประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ ธงชาติเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็สีแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ให้เด็กๆนะคะ มาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ อ่า ชื่อประเทศของเขาคือ ฟิลิปปินส์ ประเทศ ฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์ ค่ะ เด็กๆมาดูประเทศต่อไป ธงชาติแบบนี้ ประเทศอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ เขาคือประเทศเวียดนามนั่นเอง ประเทศเวียดนาม ให้เด็กๆเขียน เขียนคำว่าประเทศเวียดนามนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆต้องทำยังไง อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องไประบายสีธงชาติของประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ อ่าธงชาติของประเทศเวียดนามนะคะเด็กๆก็จะมีลักษณะแบบนี้แล้วก็สีแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆมาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะอ่าเด็กๆอ่านพร้อมกันดังๆเลยค่ะ ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนาม ต่อไปเป็นประเทศอะไรคะเด็กๆอ่าจำธงชาติของประเทศนี้ได้ไหม อ่าใช่แล้วค่ะ เขาคือประเทศ เมียนมานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่า ประเทศเมียนมา ลงในสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เด็กๆอ่าเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆทำยังไงคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไประบายสีของประเทศเมียนมานั่นเองนะคะอ่าเรามาดูนะคะ ว่าธงชาติของประเทศเมียนมานะคะ เขามีสีอะไร ให้เด็กๆระบายให้ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำยังไงคะ ให้เด็กๆนะคะ มาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ ให้เด็กๆอ่านดังๆเลยค่ะ ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมา ต่อไปเป็นประเทศอะไรคะเด็กๆ อ่าในใบงานของเด็กๆนะคะ ตรงสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เด็กๆคะประเทศนี้ก็คือประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชา ให้เด็กๆเขียนคำว่าประเทศกัมพูชาในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆ ไประบายสีของประเทศกัมพูชาได้เลยค่ะ สีของประเทศกัมพูชาก็จะมีสีนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ให้เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ มาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ ประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชา พาเด็กๆมาดูประเทศต่อไป เอ๊ะ ประเทศนี้คือประเทศอะไรเอ่ย อ่ะใช่แล้วค่ะ ก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเอง ให้เด็กๆเขียนคำว่าประเทศมาเลเซียในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ อ่ะเมื่อเด็กนะคะ เขียนคำว่าประเทศมาเลเซียเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆไประบายสีของธงชาติประเทศมาเลเซีย อ่ะให้เรียบร้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าธงชาติของประเทศมาเลเซียเขามีสีอะไรบ้างอ่ะมีสีแดง ขาว น้ำเงิน แล้วก็เหลืองนะคะ ให้เด็กๆระบายให้ถูกต้องนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆระบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซีย อ่า เด็กๆคะไปรู้จักประเทศต่อไปกันเลยนะคะ อ่า มาทำใบงานกันต่อนะคะสำหรับประเทศนี้ เอ๊ะเป็นประเทศอะไรนะเด็กๆจำได้หรือเปล่า อ๋อ ใช่แล้วค่ะ เป็นประเทศบรูไนนั่นเอง ให้เด็กๆเขียนคำว่าประเทศบรูไนลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ อ่า ให้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อย เมื่อเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำยังไงคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ ไประบายสีของธงชาติได้เลยนะคะ สีของธงชาติของประเทศบรูไนนะคะ สีของเขาก็จะมีสีเหลืองขาวดำแล้วก็แดงนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีถูกต้องแล้ว ให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็มาอ่านชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ ประเทศบรูไน ประเทศบรูไน เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะสำหรับใบงานของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆยังระบายไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถชมคลิปย้อนหลัง แล้วก็ระบายตามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับประเทศสมาชิกอาเซียนของเราก็มีทั้งหมดสิบประเทศนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีธงชาติ แล้วก็สัญลักษณ์ประจำประเทศ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ การแต่งกาย นอกจากนั้นยังมีอาหารนะคะ ประจำแต่ละประเทศ มีสัตว์ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ของแต่ละประเทศ ซึ่งไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูรุ้งอ่านำเรื่องธงชาติของแต่ละประเทศมาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับการเรียนรู้วิชาบูรณาการของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ โดยการเขียนชื่อ อ่า เขียนชื่อประเทศนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง แล้วก็ระบายสีของธงชาติแต่ละประเทศให้ถูกต้องและก็สวยงามนะคะ จากนั้นให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ชื่อประเทศด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีเรื่องจะมาฝากถึงเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันหยุดยาวให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกก็ให้สวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ ช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทำใบงานแล้วก็นำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ